วันนี้จะพามาดูการซื้อบัตร Suica จากตู้กดอัตโนมัตินะครับที่สนามบินฮาเนดะ ตัวตู้กดนะครับก็จะอยู่ก่อนทางเข้าสถานีรถไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟโมโนเรลหรือรถไฟ JR นะครับ แถวนั้นก็จะมีตู้กดหลายแบบนะครับ ให้สังเกตหน้าตาตู้กดเป็นแบบนี้นะ ทั้งหมดก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเราเปลี่ยนภาษาก่อนกดตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราดูคำว่า Purchase New Suica นะครับเพื่อซื้อบัตรใหม่ ปุ่มสีดำด้านบน 2 อันนะครับ ก็จะมีทั้งแบบให้สลักชื่อและแบบไม่สลักชื่อนะครับ เราเลือกแบบไม่สลักชื่อนะ ต่อมาก็จะมีปุ่มให้เลือกกดจำนวนเงินที่จะเติมเข้าไปนะครับ ในครั้งแรกนะ ผมเลือกที่ 4,000 เยน ตัวเครื่องเขาก็จะแจ้งนะครับว่าเราจะใส่เงินตรงไหน ตรงนี้ผมจะใส่เงินไปที่ 10,000 เยนนะครับ ตรงช่องนี้ปึ๊บเข้าไป พอใส่เข้าไปเครื่องก็จะให้รอนะครับ นี่ 10,000 เยน แล้วก็มีทอน 6,000 เยน ที่เราไม่ได้เลือกบัตรแบบสลักชื่อนะครับ เพราะว่ามันต้องเติมข้อมูลส่วนตัวหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นเราก็รีบด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาแบบสลักชื่อครับ นี่บัตรก็จะออกมาแล้วนะครับ พร้อมกับเงินทอน ข้อดีของการซื้อบัตร Suica แบบไม่สลักชื่อนะครับ ไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ยุ่งยากวุ่นวายนะครับ แต่ว่าข้อเสียนะครับก็คือถ้าเกิดบัตรหายเราไม่สามารถแจ้งระงับ หรือว่าขอคืนเงินได้ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่จะต้องอยู่ญี่ปุ่นนานๆ แล้วก็ต้องเติมเงินในบัตรเยอะๆเนี่ยควรจะซื้อแบบที่มีสลักชื่อนะครับ ใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้บัตร Suica เป็นยังไงกันบ้างครับ มีปัญหาอะไรไหม สะดวกสบายดีไหมครับ คอมเมนต์คุยกันได้ครับ